คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ดชาแนลคลิปนี้แอดก็มีเลขเด็ดเลขดังมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ บิ๊กป้อมทอดกฐินสร้างเจดีย์หลวงปู่คำพันธ์เป็นปีที่ 6 เลขยอดหางกฐินบิ๊กป้อมบอกเลยปีนี้ฮือฮามากครับเมื่อวันที่ 24 ตุลาคม 2563 ที่วัดโคสมังคลารามบ้านโคกสว่างตำบลโคกสว่างอำเภอปราปากจังหวัดนครพนมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยคณะนายทหารนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ข้าราชการหัวหน้าหน่วยงานตลอดจนถึงผู้นำชุมชนร่วมทำบุญทอดถวายกฐินสามัคคีประจำปีเพื่อสมทบทุนสร้างพระมหาเจดีย์โคสปัญโยศรีพนมสร้างถวายเป็นพุทธบูชารวมถึงถวายแด่พระสุนทรธรรมกรหรือหลวงปู่คำพันธ์โคสปัญโยอดีตเจ้าอาวาสวัดธาตุมหาชัยพระเกจิชื่อดังสายวิปัสสนากรรมฐานซึ่งเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมีศิษยานุศิษย์เคารพศรัทธาและนับเป็นปีที่ 6 ที่พลเอกประวิตรได้ทำบุญทอดกฐินมาต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2558 ทั้งนี้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีได้มีความศรัทธาต่อหลวงปู่คำพันธ์โคสปัญโยในสมัยเดินทางมาทำงานในพื้นที่เมื่อ 20 ปีที่แล้วทำให้มีการเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมสร้างมาตั้งแต่ปี 2557 และเป็นที่ฮือฮาเนื่องจากยอดกฐินสูงกว่า 82 ล้านบาทในปีแรกและมีการร่วมทำบุญสมทบทุนอย่างต่อเนื่องคาดว่าจะก่อสร้างเสร็จแล้วสมบูรณ์ประมาณปี 2564 ถึง 2565 ค่าก่อสร้างประมาณ 400 ถึง 500 ล้านบาทสำหรับปีนี้ได้ปัจจัยในการทำบุญทั้งสิ้น 3,290,544 บาทครับชาวคอหวยชาวนักเสี่ยงโชคก็นำเลขไปเสี่ยงดวงครับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวด 1 พฤศจิกายน 2563 ที่จะถึงนี้นะครับตัวเลขแอดก็ลงไว้ใต้จอให้ท่านผู้ชมได้รับชมแล้วนะครับ 3,290,544 บาทครับ งั้นก็ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวและก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมท้ายนี้แอดก็ขออำนวยอวยพรท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีชัยไปกับเลขยอดหางกฐินบิ๊กป้อมทุกท่านทุกคนเลยนะครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ